สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม 2024 กันอีกครั้งนะครับ มนุษย์ผู้ใดเปิดใจต้อนรับข่าวดีของพระเยซูคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะชุบผู้นั้นให้เป็นขึ้นจากความตายทันที วิญญาณของมนุษย์ที่ตายอยู่จะได้รับการบังเกิดใหม่ เป็นอภิมหาบริสุทธิ์ สะอาดที่สุดทันที พระวิญญาณของพระเจ้าได้เข้ามาบัพติศมาผู้เชื่อในพระเยซู เพื่อให้ผู้นั้นสะอาด บริสุทธิ์ หมดจด สมบูรณ์ ชำระตั้งแต่ร่างกาย ความคิดจิตใจ และวิญญาณ ได้เกิดใหม่ บริสุทธิ์ สะอาด ศักดิ์สิทธิ์ สมบูรณ์ เพื่อพร้อมที่จะเป็นบ้านให้พระเจ้าพระบิดา และพระเยซูเข้ามาสถิตอยู่ด้วยกัน ในวิญญาณที่เกิดใหม่นั้นทันที บริสุทธิ์สมบูรณ์แค่ไหน ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 10 ข้อที่ 14 ได้บอกว่า โดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียว พระองค์ก็ทรงทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้น ถึงความสมบูรณ์ตลอดไป โดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียว พระองค์ก็ทรงทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้น ถึงความสมบูรณ์ตลอดไป การถวายบูชาตรงนี้ก็คือการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขน ที่พระองค์ทรงถวายพระกายและพระโลหิตของพระองค์ เพื่อชำระล้างบาปให้กับมนุษย์ทุกคน ประเด็นสำคัญของข้อนี้คือ ถวายบูชาเพียงครั้งเดียว ก็ทำให้คนทั้งหลายถึงความบริสุทธิ์สมบูรณ์ตลอดไป การถวายบูชาการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์เพียงครั้งเดียว ทำให้เราได้รับการชำระให้สะอาด บริสุทธิ์ สมบูรณ์ตลอดไป บางคนอาจเคยได้ยินคำพูดว่า มาเชื่อพระเจ้าแล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์จะค่อยๆชำระล้างเราให้สะอาดขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีนะครับ ไม่มีคำว่าค่อยเป็นค่อยไป หรือค่อยๆชำระล้างให้สะอาดทีละนิด พระเยซูกระทำเพียงครั้งเดียว เราก็ได้รับการชำระจนสะอาดหมดจด สมบูรณ์ทันที และสะอาดบริสุทธิ์สมบูรณ์อย่างนั้น ถาวรนิรันดร์ แต่ที่บอกว่าค่อยเป็นค่อยไปหมายถึงการเจริญเติบโตของชีวิตคริสเตียน หมายถึงความรู้ในเรื่องพระเจ้า ในเรื่องวิญญาณที่จะค่อยๆเรียนรู้ไป ค่อยๆเปลี่ยนแปลงความคิดเก่าของเรา วันที่เราได้รับการบังเกิดใหม่ วิญญาณเราได้รับการชำระล้างให้บริสุทธิ์ สะอาด หมดจด สมบูรณ์แล้วก็จริง แต่สติปัญญาและความรู้ในทางพระเจ้า เราอาจยังมีไม่มาก นี่คือสิ่งที่บอกว่าค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆฝึกฝน เปลี่ยนแปลงความคิด ความประพฤติเดิมของเรา แต่ไม่ใช่ค่อยๆทำให้วิญญาณ คือตัวตนแท้จริงของเรานั้น สะอาดบริสุทธิ์ สมบูรณ์พร้อม เพราะพระเยซูคริสต์ได้ทำให้เราสะอาดบริสุทธิ์ สมบูรณ์พร้อมแล้ว โดยการหลั่งพระโลหิต ตายบนกางเขนครั้งเดียวเป็นพอ ก่อนยอมสิ้นพระชน พระเยซูคริสต์ตรัสว่า สำเร็จแล้ว พระเจ้าอวยพรครับ